สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน สวัสดี บรรยากาศตอนเช้าๆแดดหน่อยหนึ่ง ตอนนี้สาวยูกะ มานามาเลาะนากับพี่สาว นาที่ดำตอน อ่าบ่บ่มีเถียงเนาะไผเบิ่งคลิปสาวยูก็จะเห็น โอ้ยหญ้าเบิ่งนาไกลๆข้างๆกัน งามขนาดเลย โอ้ยขี้ตมบวมขนาดงามแฮงขนาด <coughs> วิวภูเขา วิวภูเขาก็งาม ช่วงฝนรินนะ ดีแต่น้ำบ่ท่วมมาฮอดเนาะ มันท่วมนาคนที่เขาจะอยู่ทางลุ่ม งามอยู่บ่นา ไปเบิ่งนำกัน โอ้นายายอันนี้ทางนั้นงามบ่ลาบุกเบิกใหม่อะงาม มันเป็นไร่นาก็ละพัดบ่งามไปทางเข้ามาก็ลำบาก เอฟ ซี เอ้ยมีขี้ตมเอองามอยู่แนมไปเห็นเขียวหน่อยนึงเราก็บ่บุกเบิกหมดเลยเนาะยายนี่ ยังหลายให้ซื้อไปขึ้นเป็นไร่นาก็โอ้งัวข้ามกะสิข้ามนะเด้อละบัดนี้เบิ่งข้ามก่อน เอฟ ซี หาทางข้ามก่อนข้ามมาได้ละงามอยู่เป็นกอข้าวอยู่เท่เลย อืมเขียวขาวอยู่ทางนี้ ทางนี้เรางามทางนี้ นาอันนั้นเราบริเฮ็ดเลยได้เนาะ เลาะเบิ่งข้าวก่อน เอฟ ซี โอ้งามอยู่เด้จ้ะ นาพี่สาว อยู่ที่บ้านนางกอก พูดบ้านนางกอกเดี๋ยวหลังคาเฮือนบ้านนางกอกอะ แนมเห็นอยู่เนาะ นาเขาทั้งลุ่มพุละน้ำท่วมตอนผักตอน ฝนมารอบนั้นนะ ใครแต่นาเอื้อยไปอยู่สูงเนี่ย น้ำบ่ฮอดเนาะมันก็เลยงาม เอฟ ซี งามอยู่บ่ในสายตา เอฟ ซี สำหรับสาวยู้และซ้ำนี่ถือว่างามเลยได้ วิวงามอีก โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมา เอฟ ซี ได้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ที่นาพี่สาว เนาะงามเลย เอฟ ซี เย็นสดชื่น นี่บ่มีเถียงพากันนั่งกินข้าวอยู่หั่นละตอนดำนาเนาะ ไผเบิ่งคลิปฉันอยู่ก็จะเห็นอันนั้นคือตะกร้าบนหัวออมไว้ บ๊ายบายจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไป